ตลาดหุ้นไทยนะครับนับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยจะเห็นได้ว่านักลงทุนกลุ่มที่เป็นคนที่ขับเคลื่อนตลาดหลักๆเนี่ยจะมีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มนักลงทุนรายย่อย ซึ่งต้องบอกว่านับตั้งแต่ต้นปีมีการซื้อสุทธิ หนึ่งจุดสี่ห้า แสนล้านบาท และถ้าเกิดมาดูอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มนักลงทุนสถาบัน ต้นปีมีการซื้อรวมกันเนี่ย หกจุดหก หมื่นล้านบาท กลุ่มต่างชาติก็ยังมีการขายสุทธิรวมกันเนี่ย สองจุดหนึ่งสอง แสนล้านบาท ก็ถ้าเกิดมาดูเฉพาะนักลงทุนต่างชาตินะครับ เฉพาะในเดือนมิถุนายนนะครับ ก็ยังเห็นการขายสุทธิ หนึ่งจุดแปดหก หมื่นล้านบาท ภาพของตลาดหุ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า Set Index นะครับก็มีการปรับฐานลงมา สองเปอร์เซ็นต์ sector นะระหว่างสัปดาห์เนี่ยจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่นะครับ เกือบทุก sector เนี่ยติดลบหมด มีแค่สอง sector ที่เป็นบวก หนึ่ง ก็คือกลุ่ม Comm กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ ปัจจัยที่ทำให้ตลาดหุ้นโดยภาพรวมในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับลงนะครับ เราเชื่อว่ามีทั้งหมด สี่ ประเด็น ประเด็นแรกการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกที่ สอง หรือว่าตัว Second Wave เป็นประเด็นกดดันตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงหุ้นไทย ก็มีตั้งแต่สหรัฐ เยอรมัน บราซิล อินเดีย ที่จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยกลับมาเพิ่มขึ้น ประเด็นที่ สอง ความกังวล trade war ระหว่างสหรัฐกับยุโรปกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าทางสหรัฐเนี่ยก็มีการขู่ว่าจะมีการปรับขึ้นภาษีนำเข้ากับประเทศในกลุ่มยุโรปอย่างเช่น เยอรมัน อังกฤษ ประเด็นที่ สาม ทาง ไอ เอ็ม เอฟ มีการปรับลดคาดการณ์การเติบโตเศรษฐกิจโลก โตติดลบ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าการเติบโตที่ต่ำสุดนะครับตั้งแต่ Great Depression นะประเด็นที่สี่เนี่ยทางกนงถึงแม้การประชุมรอบล่าสุดเนี่ยจะยังคงดอกเบี้ยนโยบายที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเดิมนะครับแต่ทางกนงเนี่ยมีการปรับลดตัวมุมมองเศรษฐกิจ โดยปรับลด จี ดี พี ของบ้านเราเนี่ยลงมาติดลบ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นระดับที่ต่ำแล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยก็ต่ำกว่าตอนต้มยำกุ้งเนี่ย จี ดี พี บ้านเราเนี่ยหดตัวลบ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยชะลอตัวแรง อีกประเด็นหนึ่งนะครับเราเชื่อว่าหุ้นในกลุ่มแบงก์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการปรับฐานลงหนึ่งเลยนะครับก็มีแรงกดดันจากการที่ทางแบงก์ชาติเนี่ยมีการ สั่งระงับงดการจ่ายปันผลรวมถึงการซื้อหุ้นคืนซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยทำให้ความน่าสนใจของการลงทุนในหุ้นกลุ่มแบงก์จุดเด่นก็คือตัว Dividend Yield เนี่ยก็หมดลงไป ห้ามการซื้อหุ้นคืนเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นการบ่งชี้ได้ว่าทางธวทเนี่ยก็มีความกังวลนะครับว่าแนวโน้มเศรษฐกิจในอนาคตนะครับตัว เอ็น พี แอล เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้น ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยมันทำให้ภาพรวมพอร์ตการปล่อยสินเชื่อของแบงก์แต่ละแบงก์เนี่ยมันก็มีความกังวลว่า เอ็น พี แอล อาจจะเร่งตัวในอนาคต เรายังคงแนะนำหลีกเลี่ยงการลงทุนหุ้นในกลุ่มแบงก์การที่รัฐบาลเนี่ยจะเสนอออกมาตรการให้ภาคเอกชนเข้ามาลงทุนตัว Business Bubble ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยทางฝ่ายวิจัยก็มองว่าน่าจะเป็น sentiment เชิงบวกหุ้นในกลุ่มนิคมนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยก็จะทำให้ การเข้ามาติดต่อการลงทุนเนี่ยง่ายขึ้นไทยเนี่ยก็มีจุดเด่นด้านโครงสร้างพื้นฐาน ยุทธศาสตร์นะครับตัวมาตรการ อี อี ซี ที่ทางรัฐบาลเนี่ยพยายามผลักดันนะครับก็น่าจะทำให้ทิศทางกระแสการลงทุนกลุ่มนิคมเนี่ยน่าจะดีขึ้น ตัวอมตะวาแล้วก็ เอฟ พี ที เนี่ยน่าจะยังเป็นตัวเลือกการลงทุนได้ ทิศทางการลงทุนตลาดหุ้นในสัปดาห์นี้ ประเด็นที่ให้น้ำหนักนะครับมีอยู่ สอง ประเด็นหนึ่งเลยก็คือปัจจัยต่างประเทศ ต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยทั่วโลกนะครับดูเหมือนว่าจะกลับมาให้น้ำหนักการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลข พี เอ็ม ไอ ตัวเลข จี ดี พี ของฝั่งประเทศพัฒนาแล้ว ประกาศตัวเลข จี ดี พี ของอังกฤษ สเปน การประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่นสหรัฐยังมีการรายงานตัว Fed Minute ก็โดยภาพรวมเนี่ยก็ยังคงให้น้ำหนักนะครับว่าตัวเลขเศรษฐกิจจะออกมาดีหรือเปล่า ถ้าเกิดออกมาดีเนี่ยก็มองว่าน่าจะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยฟื้นตัวได้เหมือนอาทิตย์ที่ผ่านมา ปัจจัยในประเทศนะครับที่เราให้น้ำหนักยังคงติดตามตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด ต้องบอกว่าบ้านเราเนี่ยก็ปลอดผู้ติดเชื้อมาเกิน หนึ่ง เดือนแล้ว ถ้าเกิดรักษาระดับตรงนี้ได้ดีเนี่ยก็ยังเชื่อว่าน่าจะสร้าง sentiment เชิงบวกกับการลงทุนในตลาดหุ้น อันที่สองนะครับให้น้ำหนักมาตรการกระตุ้นของรัฐ เชื่อว่าจะออกมาในช่วงต้นเดือนนี้ มีตั้งแต่เคาะมาตรการกระตุ้น consumption พวกโครงการประมูลน่าจะเห็นตลอด หนึ่ง เดือนนี้นะครับก็คือเดือนกรกฎาเนี่ยจะมีตั้งแต่รถไฟฟ้าสายสีส้ม โครงการรถไฟฟ้าสายอื่นๆเนี่ยก็จะเร่งออกมาอย่างเช่นสายสีม่วงใต้นะครับสนามบินอุตภเปากลยุทธ์การลงทุนในภาวะที่ต่างประเทศเนี่ยยังมีความเสี่ยง ทั้งตัวประเด็นเรื่อง trade war ที่ยังคงมีอยู่จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด ที่ยังคงแพร่ระบาดก็พร้อมที่จะทำให้ตลาดเนี่ยถูก take profit ภาพรวมการลงทุนเนี่ยต้องบอกว่าธีมการลงทุนตรงนี้ เราคงกลับมาให้น้ำหนักในประเทศนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมาดูอ้างอิงตัวประมาณการที่ทางแบงก์ชาตินะครับมีการปรับลด จี ดี พี ลงทั้ง consumption ลงทุนภาครัฐ ลงทุนภาคเอกชน การค้าระหว่างประเทศทำให้เห็นว่าธีมการลงทุนภาครัฐ เพราะว่าจะเห็นได้ว่าถ้าดูประมาณการที่ทางแบงก์ชาติมีการปรับขึ้นเนี่ยก็จะมีเพียงแค่การเบิกจ่ายภาครัฐแล้วก็การลงทุนภาครัฐนะครับ เรามองว่าหุ้นที่เราจะเลือกมาให้นักลงทุนลงทุนนะครับ ก็ยังคงต้องเป็นหุ้นที่อิงกับกระแสการลงทุนภาครัฐ รวมถึงต้องเป็นหุ้นที่ ผันผวนต่ำนะครับ แล้วก็มีเงินปันผลรองรับ ซึ่งเราก็เตรียมมาให้ สอง ตัว หุ้นตัวแรกนะครับก็คือ เซฟโก้ Fair Value อยู่ที่ แปดจุดสอง บาท เรามองว่ามีจุดเด่นอยู่ สาม ประเด็น ประเด็นแรกนะครับก็คืองานเสาเข็มใหม่ที่จะได้เข้ามาอีก สาม งาน วงเงินเนี่ยแปดร้อย ล้านบาท ก็มีตั้งแต่ตัวโรงพยาบาลจุฬาภรณ์แจ้งวัฒนะ โครงการเซ็นทรัลพระรามสอง เซ็นทรัลเอมบาซีตรงนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะหนุนให้backlog เนี่ยทำจุดสูงสุดในรอบ เจ็ด ไตรมาส จุดเด่นก็คือ valuation นะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเทรดกัน พี อี เพียงแค่ เก้า เท่าเท่านั้นเอง แล้วก็เงินปันผลเนี่ยคาดหวังได้ถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์และยังมีupside ลงทุนได้ถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ในส่วนตัวที่ สอง ก็คือตัว InTouch Fair Value เนี่ยเจ็ดสิบ บาท InTouch เนี่ยหนึ่งเลยเรามองว่าจะได้ธีมตัว Windows Dressing จะเป็นหุ้นที่กองทุนเนี่ยเข้ามาทำ Windows Dressing มากที่สุด อันที่สองนะครับก็คือเป็นหุ้นที่มีความ defensive มี dividend yield เนี่ยสูงถึง สี่เปอร์เซ็นต์ก็ปัจจุบันนี้ก็ยังมี upside ลงทุนได้ ก็โดยภาพรวมเนี่ยสองตัวนี้น่าจะเหมาะในช่วงภาวะที่ตลาดหุ้นเนี่ยผันผวน กรอบการลงทุนตลอดเดือนกรกฎานะครับ เราประเมินกรอบการลงทุนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุด แนวต้านเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุด